สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่สวยๆ มาให้ทุกท่านได้รับไปดูแลนะคะ รับไปเก็บสะสมค่ะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะ วันนี้นำผ้าสามตะกอมาให้ชมค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ เชิงบนล่างค่ะ ผืนนี้ลายร้อยดาวค่ะ เชิงบนนะคะ ชายผ้าบนล่างเป็นสีแดงนะคะ เชิงบนล่างนะคะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เนื้อผ้าสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนละลดพิเศษผืนละ 1,950 บาทค่ะ ผืนละ 1,950 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ดึงผ้าจากไม้แขวน ก็เอาเข้าคืนยากนิดนึง ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก ลายใบไม้สวยๆนะคะ แดงเขียวเหลืองแบบนี้ค่ะ ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ ชายผ้าบนล่างเป็นสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะ เล่นสีได้สวยนะคะ วันนี้นำผ้ามาลดราคาให้นะคะ ลดพิเศษให้เลยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะลดพิเศษ 1,950 บาทนะคะลดให้แล้วค่ะ ราคานี้ยังอาบน้ำยาส่งฟรีอยู่นะคะ ถือว่าลดให้แล้วค่ะ ลดพิเศษเลย เนื้อผ้าราคานี้นะคะ เนื้อผ้าแบบนี้ราคานี้ไม่ค่อยมีนะคะพื้นต่อไปค่ะ สามตะโกเชิงบนล่างนะคะสีดำค่ะ เป็นดำเหลืองนะคะสีดำกับสีเหลืองนะคะแบบนี้ เนื้อผ้าสวยค่ะผืนนี้น้องสาวทอค่ะ วันนี้นำมาลดราคาให้นะคะผืนละ 1,950 บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ คนยกผ้าพยายามจะเก็บเข้ารอยเดิมนะคะ ถ้ายกแล้วก็พยายามจะเก็บเข้ารอยเดิมให้ได้ค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นจะยับไปเรื่อยๆพื้นต่อไปนะคะ สามตะโกเครือสมอผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะชายผ้าบนเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ผ้าเครือสมอค่ะสามตะโกเครือสมอเชิงล่างแบบนี้นะคะ สามตะโกเครือสมอค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าเครือสมอราคาเบาๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สามตะกอเครือสมอเชิงล่างเชิงเดียวอีกผืนนะคะเป็นลายแบบนี้ค่ะ ข้างบนจะเป็นสไลด์สีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะผืนนี้เนื้อผ้าหนาค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงค่ะ บนล่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนื้อผ้าหนาสวยค่ะเนื้อผ้าสวย ผืนต่อไปค่ะ ลายเชิงเทียนนะคะ3ตะกอเครือสมออีกผืนหนึ่งนะคะผืนนี้ท้องผ้าเป็นสีออกม่วงชมพูนิดๆนะคะ เราคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะเนื้อผ้าสวยๆค่ะ ลายเชิงเทียนแบบนี้ค่ะ สามตะโกเครือสมอนะคะลายเชิงเทียนค่ะ เนื้อผ้าสวยๆท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะ ราคานี้ยังอาบน้ำยา ส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีมีของแถมเหมือนเดิมนะคะ แต่ของแถมแล้วแต่ทางร้านจะพิจารณานะคะเพราะว่า ถ้าเคยได้แบบหนึ่งแล้วก็อาจจะส่งให้อีกแบบหนึ่งไปนะคะเพราะมีหลายแบบให้เลือกให้ส่งไปให้ลูกค้านะคะเป็นของแถมแทนคำขอบคุณนะคะ ลายโบราณวันนี้นะคะเป็นผ้า อันปรุมนะคะ ผ้าอัตลักษณ์ นะคะ อันปรุมแบบนี้นะคะผ้าอันปรุม ลายเต็มผืนแบบนี้นะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ อันปรุงผืนนี้นะคะ 1,450 บาทค่ะ ผ้าลายโบราณนะคะ สวยๆค่ะ ผ้าอัตลักษณ์นะคะ เป็นลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีโฮลมีลาย อันปรุมนะคะ มีหลายผืนค่ะ พวกกระเนียวพวกอะไรนะคะผืนต่อไปค่ะ อันปรุมแล้วก็สาคูนะคะ ผ้าลายโบราณแบบนี้นะคะ ดูชัดๆแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีเสียงนะคะ เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆนะคะ จะไม่ยกผ้าก็ไม่ได้นะคะ ตัวเองก็เพิ่งไปเกี่ยวมานะคะ2 วันติดๆกันนะคะ แต่วันนี้มีธุระค่ะ จะออกไปข้างนอกค่ะ นี่นะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นลายสาคูนะคะ ผ้าลายอัตลักษณ์อีกผืนหนึ่งนะคะ อีกลายหนึ่ง สนใจทักมาค่ะ 1,450 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ขอแนะนำนะคะ ถ้าท่านใดไม่ นำไปนุ่งนะคะ ถ้าเอาไปเก็บ ไม่แนะนำให้อาบน้ำยานะคะ การอาบน้ำยาจะทำให้ผ้านิ่มและลื่นนะคะ แต่ถ้าต้องการ เก็บผ้านะคะ เหมือนเอาไปเก็บสะสมไม่แนะนำให้อาบน้ำยานะคะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้ผ้าลายอัตลักษณ์มาหลายผืนนะคะ โฮลค่ะ ไม่ใช่โฮลโบราณนะคะ ลายโบราณแต่เป็นโฮลสีชมพูนะคะ ก็ปรับปรุง เหมือนปรับสีเอานะคะ ให้มีหลากสีขึ้นมานะคะผืนนี้3ตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะโฮลสีชมพูนะคะ3ตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆค่ะ 2,000 บาทนะคะ โฮลทอด้วยไหมบ้านค่ะ โฮลสีชมพูไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะคะ โฮลสีแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโฮล สีออกเม็ดมะขามนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ ลายเชิงค่ะ ผ้าผืนนี้ลายเชิง สีล้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็เชิงแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผืนนี้สวยนะคะ เนื้อผ้าสวย เนื้อผ้าหนานะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เชิงแบบนี้ค่ะ สีแดงค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ ทอสอดไหมควบหางกระรอกค่ะ ผ้าทอสอดไหมควบหางกระรอกแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เนี่ยค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,100 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ ฝีมือชาวบ้านในชุมชนนะคะ ฝีมือคนในครอบครัวนะคะ สนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆ ก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ